ก็ได้ยินอาม่าเข้าบ้าน
สวัสดีทุกค
อาม่าเข้ามาที่
น
หน้าบ้านอาม่า
วันนี้เรามาเล่นแมป
อาม่าไขกุญแจห้อง
ผีให้ดูกันนะ
ที่หลัง
มาทุกคนไม่
เราอยู่กับฉันไม่รอไม่รีลาเราไปเล่นกันเลย
ลีลา อันไหนดีอะทุกคน
เอาสองคน เออ มันได้10คน เอาอันนี้ เข้าแล้วนะ พร้อมแล้วทุกคน
เข้าแล้วเหมือนกัน
มีเพื่อนๆแล้วก็มาเหมือนกัน
ใช่ ใครที่เข้ามานี้ได้ถ่ายคลิปแน่นอน
ใช่ แต่ค้างๆหน่อยนะโทรศัพท์ เพราะว่ามันไม่ค่อยดี โอ้โห เข้ามากันเต็มเลย
เข้าแล้วค่ะทุกคน
เดี๋ยวเรารอไปนานๆ เดี๋ยวอีก4วิ3วิ2วิ1วิ
เข้าเกม
เข้าเก ม
ยู
เดี๋ยวเราจะข้ามไปให้เข้าเกมเลยนะ เราข้ามมาให้ดูกันแล้ว โอ้โห รู้สึกว่าค้างนิดหน่อย
ใช่ค่ะค้างนิดหน่อยนะ
เขาต้องเดินไปทำอะไรกัน ใครจอย โอ้โห โอ้โห เพื่อนเพื่อนมากันเยอะเลย
เราน่าจะได้สร้างบ้านอยู่ที่ศาลานะ
น่าจะใช่ บ้านเราน่าจะแบบมีหลายหลังอยู่ น่าจะพอกับ10คน
ใช่ น่าจะพอกับ10 คนนะคะทุกคน
ไม่เจอผีแน่นะ วิ
<laughs>
ต้องติดตามใครก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก เลย
สวัสดีสวัสดี
ยู
นี่นะคะทุกคนก็จะมีศาลาแต่ละอันนะคะทุกคน
ใช่แต่เราอ่านไม่ออกนะจ๊ะ
น่ารัก
ภาษาอังกฤษ เราเดินไปเข้าอันนี้ดีกว่า เข้าไม่ได้หรอกประตูทำไมกัน
ใช่ค่ะทุกคน
วิรู้สึกว่าในตัวเราจะมีไฟฉายอัตโนมัติด้วยนะดู
ใช่ค่ะ
เราเดินมาแล้วเราก็จะเจอ เดี๋ยวเราค่อย
ขึ้นหลังคาได้
ทิ้งลิงก์ไว้ ใน ใต้คอมเมนต์กันละกันลิงก์แมปเพราะตอนนี้อ่านไม่ออก
ใช่ค่ะทุกคนเราต้องเก็บไม้แล้วก็เก็บไก่
เราต้องไปหาไม้ เพื่อนแย่งนะคะ เนี่ยไก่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  ไก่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 
ทำไมเราคนอื่นเขาเก็บได้เยอะกันจังของเราก็เราเก็บได้แค่สองสาม
เดินวนต้มเตี้ยมอยู่เนี่ยแหละ อุ้ยหาเจอหมดแล้วนะ
ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วอะ
ก็ ไม่มาช่วยเก็บล่ะ เรามีไฟฉายอัตโนมัติด้วย เลือกจุดที่นั่ง ที่นั่งเรานั่งตรงไหน มันมืด หาไม่เจอเลย เออเฮ้อรอฉันด้วยสิ
ได้มานั่งนี่ไหมเออ
ฉันนั่งนี่ โอ้โห เขาจะไปไหนกันเอ่ย เดี๋ยวเราข้ามไปเลยไหม
ไปไหนกันเนี่ย
เราข้ามให้แล้ว
How come I don't see anyone here besides you?
คือ เราแปลไม่ออกนะ ใครที่รู้แปลให้ฟังหน่อยนะ
ต้นไม้ จนเกือบเที่ยงอาม่าก็มารับให้ขึ้นรถไปบ้านอาม่าอีกที่หนึ่ง เมื่อถึงบ้านอาม่าก็ยื่นถุงของขวัญให้
Where are your parents?
อาม่านั่ง
Why didn't you go with them too?
I didn't go because My mom got very ill, so my dad had to take her to a hospital in the big cities far from here. It'll probably take them a month until they return.
โอ้โห
ก็เดินไปไหว้
ทำไมผู้หญิงคนนี้เขาใส่ชุดแปลกๆ
ใจอาม่าที่
แต่หน้าปกเหมือนในเป็นผีเลยอะเออ ผู้ชายก็พูดอะไรไม่รู้ ฟังไม่ออกนะ จ๊ะ
Why didn't you go with them too?
น่าจะต้องเป็นแมปของคนไทย
I didn't go because I was waiting for you to return.
เขาพูดอะไรไม่รู้ใช่ไหมหรือฟังไม่ออก
You didn't come visit me for a long time. I missed you so much.
เราต้องฟังเขาพูดไปเรื่อยๆนะ เราจะไม่พูด
I'm sorry. I had a lot of work and I couldn't come see you soon.
อาม่าก็เดินเข้ามาแล้วปิดประตูห้อง
Since you are here now, you should stay with me.
อาม่าก็เดินเข้ามา
นั่งอยู่ไหนอ๋อนั่งไกลมากที่นั่งอยู่ที่ประตู
I will only stay for a couple of nights, then I'm going back home and prepare because I promised that I will marry you.
เรื่อยๆเรื่อยๆ
What if you don't come back again? I want you to stay here with me forever.
We can be together forever after I come back to marry you.
Okay, but you must keep your promise.
I promise.
อื้อหือไม่เสร็จสักที ขาใครนี้ อุ๊ย การเป่าของเขาวิเศษมากเลย
What did you drop into the fire?
3 ครั้งดับ
It's so dark I can't see a thing.
แล้วคนอื่นทำไม
กินข้อค่อยอาบน้ำแต่งตัวไปแทกุง
แบบ
นายเหว่าก็จำใจยอมไปนอนกับอาม่า
ผิดละ
ต่อไปแม่
ตัวตอบดิ อุ้ยตกใจหมด
นา
อะไรอ่ะ
เรียกคุณพ่อนะคุณทำนา
ผี ทุกคนมันเป็นผี
เดี๋ยวจะให้ไปเรียนขับรถ แม่คุณทำนาขับรถไปไหนมาไหนกับคุณพ่อ ไม่ต้องให้คน
มันเป็นผีทุกคน
ขับ แล้ว
ใช่ไหม
ให้อาม่า
อ่าฮะ
ได้ดีกว่าหรือคะ เปล่าอ้วจะให้อีมาเป่าบ้านเป็นคนสวนแทนคุณทำนา แล้วก็จะให้คุณทำนาเป็นคนงานแทนคุณพ่อ
อุ๊ยเราได้ไก่มากินแล้วเขาบอกให้กินไก่หรือเปล่า
จ้างคนอื่นก็แพงไว้ใจไม่ได้
โอ้โห ใครกัดไก่เอ่ย
คุณทำนาอยู่
อร่อยนะ
คุณพ่อก็ถูกใจ
แต่จืดไปหน่อย
นายเหว่าก็นำเรื่องที่ตัวเองและอาม่าแต่งมาเล่าให้แก่ชาวบ้านฟัง นึกผิด ก็พากันหัวเราะ
เราจะฟังเขาพูดนะ
นึกว่าทำบุญให้คนแก่เท่านั้น
แปลไม่ออกค่ะ
ต่อมาอาม่าก็ให้เงินมาปลูกบ้านใหม่หลังใหญ่
เจ๋ง ชึบอย่า
ใครเปิดประตู
พ่อแม่พี่น้องประกอบ
ใครเปิดประตูเหรออุ้ยตกใจหมด
ด้วยห้องเป็นการตัว
นั่งอยู่หน้าประตูด้วย
แม่ประคองก็ดีใจที่นาย
เลือกห้องบ้านเราไปเลือกห้องกันเราเลือกห้องนี้
บ้านหลังใหญ่ ข้าวของไม่หมดไม่ยาก
ลัคกี้อยู่ห้องไหนอ่ะ
ห้องไหนก็ได้
ก็ดีใจ
ต้าอยู่ห้องนี้
ของประกอบก็ช่วย
อุ้ยปิดประตูกันทำไม
และด้วยความที่ดีใจของเจ้าของบ้านใหม่
แล้วทำไมเตียงมีสองอันเอง
ให้ ไม่
ไม่เป็นไร
อ่ะ
และ
เราอยู่ตรงนี้ก็ได้เพราะว่าอาจจะมี
เมื่อ อาม่าก็ให้ส่ง
ให้เขานอน
ผู้ใหญ่ส่งให้ที่บ้านประคอง
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน
บ้าน และใน
แล้วห้องเราก็อยู่ห้องนี้แหละ
คำบรรยาย
เพราะไม่รู้ว่านาย
ไม่มีลัคกี้เปิดไฟอยู่คนเดียว
แม่
กีตาร์ก็เปิดไฟไว้ ไป
ก็ถามประกอบ
เดี๋ยวเราจะไปกัน
ยังไงก็นอนไม่ได้หรอกได้แต่ยุง
ได้แต่ยุงอุ้ย
ที่นายไม่ลืมบุญคุณก็คือ
เฮ้ย
ไทย
มีคนตุย
นายเหว่ามักจะไม่ลงในไทยที่มาจากอาม่าเมือง
หาของเตียงก็มี
เฮ้ย ตุยได้ไงอะ
นอกจาก
อ๋อเขา reset
ดูดิ
แล้ว
อ๋อ น่าจะ reset เออใช่
ก็ให้ในไทยมาคอย
เราไปยืนใน
reset
ส่งเงินเสียงดีที่บ้าน
บนเตียงดีไหม
จะ
ด้วย
จะปลอดภัย
ได้หลับ อุ้ย เตียงแข็งมาก ไม่อยากนอนเลย
ไม่เป็นไรปลอดภัย
กำลัง จะ
อะไร
ไปตรวจสอบ
เออเอ็งไม่น่าถาม อาม่าแกก็คอยหายาลดยาเสริมมาให้ข้ากินทุกวัน
ไปตรวจสอบ ไปตรวจสอบทุกคน
ก็อยู่แต่ห้องบนเตียง แต่อาม่าแกไม่ยอมให้ข้าร่างเยอะเลย
เราจะไปตรวจสอบนะ เรากดแล้ว
บางทีข้าก็แกล้งแรงๆ กะว่าเช้าจะต้องง่วงหมดแรง ที่ไหนได้อาม่าสดชื่นดี เออข้านี่แหละที่จะต้องตาย
เฮ้ยทุกคน
หอบเมื่อยไปหมด แล้วเวลาไปกินอาหารชอบถามข้าว่าคุณพี่จะทานอะไรดีคะ
ทำไม ผิวของคนนั้น
ข้านี่ใจ
ที่เขาพูดกับ
แล้วทำไมที่กดตรวจสอบไม่ได้
เดินเข้าร้านตอนแรกก็นึกว่าข้าจะไม่ได้สวมแก
ไม่ เฮ้ย ทำยังไงดี
พอเรียกชื่อ มันกลายเป็นมองตาไปเลย
เฮ้ย ตุยกันหมดเลย ตุยกันหมดเลย
เออ
อะไรกีตาร์
ช่างมันเถอะ
ตุย
นึกว่าทำเพื่อลูกเพื่อเมีย
จะไม่ตัวเลย
แกอยู่ไม่ถึง100 ปีหรือ 120 ปีหรอก
โอ้ ย
เราเลือกเกิดไม่ได้
เขาหันมาแล้ว ว้าว
ดีเราก็ทำดีกับชาติหน้า
กีตาร์ไม่
เผื่อชาติหน้าเองจะได้เจออา
น่าจะตุยนะ
เราโอ้เราตุยแล้ว
ม่า ว่าอย่างนั้น
ก็
มีอยู่วันหนึ่ง
จบไปแล้วนะคะกับคลิปวันนี้
ก็ต้อง
ขอบคุณนะทุกคนบ๊ายบา
แต่มันจับ
ย
เล่นต่อ